มาครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้นะครับจะเป็นสี่ท่ากระชับช่วงล่างช่วยให้ขาแข็งแรงครับมาท่าแรก
เอ อท่าแรกเลยดีกว่า มาย่อกันอีกแล้ว เท่าที่ไหวนะ ใครย่อได้ขนาดไหนก็ย่อได้แค่นั้นนะ ท่าแรกครับ มือทิ่มชี้ลงพื้นครับ แล้วย่อลงไปนะครับ ย่อเท่าที่ไหว
ครับ
นะครับ ขึ้นมา เอาศอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้นะครับ แล้วย่อลงไปอีกทีนึงนับหนึ่งครับแบบนี้
ไปสิบครั้ง
สิบครั้ง let's go ไปครับอึ๊บ ตั้งฉากนับ
หนึ่ง
หนึ่งฮึบ
เชิดอกหลังตรงนั่งลงไป
ตั้งฉาก สอง
เชิดอกหลังตรงนั่งลงไป
อึ๊บ ตั้งฉากสาม
สามไป
ฮึบ ตั้งฉาก สี
สี่
ฮึบ
โอ้โห
ตั้งฉาก ห้า
ห้า
ไปครับอึ๊บ
หก
หก อึ๊บ ไป
เจ็ด
เจ็ด อึ๊บ ไปครับแปดแปดแล้วอีกสองทีทุกคน
แปด
อึ๊บ
เก้า
อีกทีหนึ่ง และสุดท้าย
สิบโอเค
โอเค
มาท่าที่สอง
ต่อไป ท่าที่สองครับ ยืนกว้างประมาณหัวไหล่
ครับ
นะครับเท้าขวาก้าวไปด้านข้างของด้านหลังนะครับ
ครับ
แล้วย่อทีที่หนึ่ง กลับมาตรงกลาง center นะครับย่อทีที่สอง
ครับ
แล้วค่อยแทงเข่านับหนึ่ง ย่อ ย่อแทงเข่านับสอง
ครับ
แบบนี้ครับสิบครั้ง
ไป
let's go ไปครับ แยกข้างตรงแล้วก็แทงเข่านับหนึ่ง แยกข้าง
ท่าชุดนี้นะครับ
ฮึบ
จะเหมาะกับคนที่
สอง
ออกกำลังกายมาแล้วนะครับ
ใช
ไม่เหมาะสำห่รับมือใหม่นะ
ฮึบ สามเพราะมันมีการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็การ balance นะครับหรือการทรงตัว
ใช่ สี่
ฮึบ ไปครับฮึบ โอ
ห้า
้ ย แยกตรงแล้วแทง
หก ไป
เฉียงตรงแล้วแทง
เจ็ด
เฉียง ตรงแล้วแท
แปด
ง แยกตรงแล้วเก้า
เก้าเกร็งท้องไว้ตลอดนะครับระหว่างที่ออกกำลังกาย
แยก ตรงแล้วสิบโอ้โหเป็นไง
สิบ
เริ่มร้อนๆใช่
ท่านี้โหดอยู่นะ
ต่อไปท่านี้ รีแลกซ์หน่อยพักกันหน่อย
ครับ
เป็นท่าง่ายๆครับเล่นในส่วนของหลังขา
ครับ
นะครับเราจะเอามือนะครับวางตรงต้นขา
ครับ
หน้าขาหรือเรียกว่าหน้าขาของเราแล้วค่อยๆนะครับ ไหลมือลงไประหว่างที่เราไหลมือลงไปนะครับเราเก็บหน้าท้องคือการเกร็งหน้าท้องไว้เชิดอกนะครับค่อยๆก้มค่อยๆก้ม นะครับค่อยๆก้มน้ำหนักยังอยู่ที่นี่สะโพกนะครับให้รู้สึกว่า เรา ตึงหลังขานะครับค้างไว้สักสองวิแล้วค่อยไหลขึ้นมายืน ก้มลงไปมืออยู่หน้าขาค่อยๆไหล รู้สึกเริ่มตึงหลังขาปุ๊บ ยืน
ไปสิบที
สิบครั้ง ไป ครับ let's go ฮึบค่อยๆไหลลงไป
Let's go
อ่ะขึ้นมา นับหนึ่ง
มันจะงอเข่าเล็กเล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับลงไป ขึ้นมานับสอง
สอง
เวลาลงไปค่อยๆขึ้นลงช้าๆนะครับ ขึ้นเร็วได้ สาม
สาม
ค่อยๆโฟกัส อึ๊บ
สี
สี่
่
ค่อยๆโฟกัสหลังขาตึงแล้วขึ้น ห้า
ห้าสามารถเพิ่มความหนักหน่วงได้โดยการถือดัมเบลนะ
หกใช่ครับไม่มีดัมเบลก็ใช้ขวดน้ำก็ได้
หก เนี่ยครับถือแบบท่าที่ผมทำมืออยู่
ฮึบ เจ็ด กำมือหลวมๆนะครับถือดัมเบลนี่เห็นไหมแปดสมมุติ
แปด
สมมุติเราถือดัมเบลก็จะกำมือหลวมๆฮึบเก้า
เก้าพยายามอย่าให้หลังงอนะหลังตรงไว้
ใช่ สิบโอเคเก่งมากทุกคนต่อไปเป็นท่าที่สี่ทุกคน
สิบ ครับ
เราจะ มือชี้ไปด้านหน้านะครับแล้วก้าวเท้าออกมาพร้อมกับย่อตัว
เคนดอยมีระวังหลุดเฟรม
ก้าวเท้ามาพร้อมกับย่อตัวเดี๋ยวครูเคนจะหันข้างทำแบบนี้ให้ดู
ถอยมาอีก อ่ะไป
โอเค let's go
go
ฮึบ นับหนึ่ง
หนึ่งไป
อึบ นับ
สอง
สอง ฮึบเก่งหน้าท้องไว้ด้วยทุกคน
สามเข่าหลังที่ลงไปนะครับพยายามให้ใกล้พื้นมาก่ที่สุดนะ
สาม สี อึบ
น้ำหนักให้อยู่แบบตรงกลางนะครับอย่าทิ่มไปที่เข่าหน้าจะทำให้
ห้า อึบ
ปวดเข่าได้นะ
ใช่ครับหก
หก อยู่ตรงแกนแกนกลางนะครับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแล้วทุกคน ฮึบ แปดอีกสองที
แปด
ฮึบ เก้า
เก้า
อีกทีเดียว และสุดท้าย โอเค
สิบ
เก่งมาก
โอเค
พี่แอมว่าไงไม่ได้จะพูดกับ
ก็ท่าชุดนี้นะครับให้เล่นท่าละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สิบห้ากำลังดี ยี่สิบ อาจจะหนักไปนะครับ
อ่า
แล้วท่าชุดนี้มันจะช่วยให้แบบสมมุติตอนนี้เทนเดินป่า
ครับ
วิ่งเทรลหรือเทนวิ่งมานะครับ
อ่า
ท่าพวกนี้จะช่วยทำให้เราไปทำกิจกรรมพวกนั้นได้ดีขึ้นนะครับ
เสริมความแข็งแรงเสริมความแข็งแรงทุกคน
ครับมา
โอเคอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ Health Me Fit
Help me Fit ครับ
เจอกันคลิปหน้าทุกคน